นี่ก็หลังเกมเจ้านำสุขนะครับผมนำสุขบุรณามวยไทยครับ
ตาม 20,000 ครับ 80,000ครับ
อาชีพ 80,000
ได้มา80,000แต่ว่าอาชีพ20,000ครับเสียตาม
นี่นะครับเจ้านำสุขบุรณามวยไทยนะครับผม อาชีพเท่าไหร่ครับ
หรือว่าเขา
ฮะ
โอนให้ฮะ
60,000 บาทนะครับอาชีพสำหรับเจ้านำสุข
เขาโอนให้เหรอ
เอาตรงนี้เลยก็ได้
ตรงนี้เลย
20,000แล้วเขาโอนให้ฮะ
นำสุขวันนี้ครับผมชนะมากี่ไฟแล้วเนี่ย
หกไฟครับ
6 ไฟ
หกไฟไฟนี้ครับ
30,000ใช่ไหม
6 ไฟไฟนี้
โอน
ชนะนกกี่ไฟ
เป็น50,000แล้วมาได้อันที50,000เดี๋ยว
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะ
นอนเยอะครับ
เป็นไงผลงานไฟนี้เรา พลิกกลับมาได้
ยกสองโดนอะไรที่มุมอ่ะหมัดเหรอ
ครับลงหมัด
อ๋อ
รู้ไหมสถานการณ์เป็นรองจังหวะนั้น
แค่มันหน้ามันลอย
ยกสามคิดอะไรขึ้นมาปล่อยตัวมาจะน็อกอย่างเดียวเลยใช่ไหมอ๋อ แน่นอน
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
เดี๋ยวเอาไปถ่ายรูป
ครับโอเคครับ
เป็น
ขอบคุณที่เชียร์ครับ
นำสุขเป็นนักมวยจากไหนครับเนี่ย
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เป็นชาวดอยชาวกะเหรี่ยงเลยไหม
ครับเป็นชาวดอยครับ
ฮะ
กะเหรี่ยงครับ
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงอะไรครับผม
กะเหรี่ยงปากกยอครับ
กะปะนอย
บอก FC ชาวกะเหรี่ยงหน่อยที่ติดตามเราหน่อย
ครับ
พูดภาษากะเหรี่ยงก็ได้ครับผม
ชนะแล้วครับผมครับ
อายุเท่าไหร่น้องชาย
19ครับ
19เป็นคนจังหวัดเนี่ยเชียงใหม่นะชาวดอยโอเคครับผมสวัสดีครับน้องชายนี่ก็เจ้านำสุขครับอาชีพ 60,000 บาทก็วันนี้ครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับหนักแรงจริงๆครับพลิกล็อกกันเลยครับผม ครับนำสุขเนี่ยตามเชภูมิครับตามเชภูมิอาชีพเลยครับผมสวัสดีครับผมมันปากพนังรายงาน